Ladies and gentlemen, I'm your D J.
สวัสดีครับทุกทุกท่านด้วยนะครับผม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้นะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการภาษาใต้วันละคำกับซีเกม เย่ทำไม พี่หยวนเรียกวันนี้พี่หยวนนะครับ พี่หยวนอยู่ด้วยเหรอ วันนี้นะครับภาษาใต้ของเรานะครับขอเสนอคำว่า อรอพูดตามผมครับทุกคนอรอ พูดตามผมครับ สวัสดีครับอรอดีมากฮะ อรอ คำนี้เนี่ยแปลว่าเหมือนกับมันเหมือนกับว่ามันแปลว่าอะไรวะทุกคนจะว่าแรดมันก็แรงไปนะแต่ว่าเหมือนกับถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อนอย่างเงี้ยคำเนี้ยให้พูดกับเพื่อนสนิทเท่านั้นนะครับถ้าเราไปพูดกับคนอื่นที่ไม่สนิทนะอยู่อยู่ดีมาพูดเอ้ยอ้อเหรอจังวะนี่โดนโดนทุบเลยนะฮะไม่ได้นะครับ พูดกับเพื่อนสนิทพูดเออพูดกับเพื่อนสนิทอะไรพี่เกมอ้อเหรอนี่สนิทกับพี่แล้วเหรอ สนิทกับพี่เหรอ <coughs> แล้วก็แบบว่าเหมือนกับว่าสมมติว่าเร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 าก็มีเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วแบบเพื่อนมันเฮ้ยบ้าผู้ชายอะไรเงี้ยใช่ป่ะสมมติว่าเออผมเป็นสมมติว่าผมเป็นผู้หญิงแล้วก็แบบเพื่อนบ้าผู้ชายแล้วก็อย่าอ้อรอนักเลงตี้ <laughs> อ่ะทุกคนพูดตามผมครับอย่าอ้อรอนักเลงตี้ พูดตามผมครับ อย่าอ้อรอนักเลงตี้ แปลว่าอย่าอย่าแบบอย่าแรดอย่าแรดนักได้ไหมอะไรเงี้ยแต่มันมันแบบว่าสมมุติว่าเป็นเพื่อนสนิทกันอะมันจะมันจะไม่แรงนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นคนไม่รู้จักกันนะมาพูดอย่างนี้นะโดนตบเลยแหละบอกเลย <laughs> สำเนียงต้องได้เอาอีกครั้งนะครับ อย่าออรอนักแรงตี้ พร้อมกันครับ อย่าออรอนักแรงตี้ ดีมากขอดูปากนัชชานะครับอย่าออรอนักแรงตี้ อ่ะพอวันนี้ขอปิดรายการเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณด้วยนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับน้ำยาปลูกผมทาที่คาดผมของเจ้าอาวาสวันนี้ก็ขอบคุณมากขอลาไปแล้วสวัสดีครับ จบ